5 ทักษะทางการเงินที่จำเป็นต้องมีในปี 2023 นี้นะข้อแรกเลยนะ ต้องออมเงินให้ได้ อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของความร่ำรวย เพราะว่าถ้าเราออมเงินไม่ได้เนี่ยสิ่งทุกอย่างจบเลย จะขยายต่อก็ไม่ได้เนาะข้อที่ 2 ต้องวางแผนภาษีให้เป็น เพราะว่าเราจะจ่ายภาษีน้อยลง และที่สำคัญเลยเราจะมีเงินออมมากขึ้น ทักษะที่ 3 เลยก็คือ เราต้องมีแหล่งรายได้มากกว่า 1 แหล่งนะ ถ้าใครยังไม่มีเนี่ยปีนี้ต้องเริ่มมีได้แล้ว ลองดูว่าเราชอบอะไรเราถนัดอะไร ลองหารายได้แหล่งที่ 2 ดูนะ ลองวางแผนดูหรือว่าปรึกษาที่กิจมาก็ได้ว่าเราจะทำอะไรได้บ้าง ทักษะที่ 4 เลยก็คือ เราต้องเริ่มเรียนรู้การลงทุนได้แล้วนะ เงินเฟ้อที่มันสูงขึ้นเนาะการเอาเงินไปฝากไว้ในธนาคารเนี่ยมันแพ้เงินเฟ้อแปลว่าเงินเราจะน้อยลงเรื่อยๆ ถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่าง และทักษะที่ 5 เลยก็คือ ต้องรู้จักกระจายการลงทุนด้วยอย่าลงทุนแค่ในประเทศเราอย่างเดียวกระจายไปหลาย ๆ ประเทศ เพราะว่าแต่ละประเทศเนี่ยมันก็จะมีผลตอบแทนที่แตกต่างกันใครมี 5 ทักษะนี้รับรองว่ารวยแน่นอน